สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับสองสาวสายอีกแล้วนะคะ เหมือนสาวสายกับสิพาเลาะเนาะค่ะทุกคน สาวสายกับสิพาเลาะในห้างคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสถานที่ทำงานก็อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบว่าสิ ถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ในห้างคือเก่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะค่ะว่าสวยงามขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ อ่าสาวสายก็พาออกมาข้างนอกแล้วเนาะค่ะก็มี จัดงานสังสรรค์อิหยังเนาะค่ะ มีจะมีคอนเสิร์ตนำเนาะค่ะทุกคน ไปมาเบิ่งกันเลยค่ะ
เอาละเออตามใจเธอฝากไว้เอาไว้เจอกันเมื่อไรจะควงแฟนใหม่มา
ม่วนหลายพี่น้องม่วนหลายพี่น้อง
โปรโมทแล้วหรือแก้วตาละเธอถึงทำหน้าอย่างนี้อย่างนี้เปลี่ยนรักเปลี่ยนใจด้วยจีหมดระวังให้ดีแล้วเธอจะเสียใจ จะอดกินละทั้งข้าวข้าวหมูขนมว่านมาลำพูนแล้วอีกข้าวมันไก่
จะมีหมอลำเด้อค่ะทุกคนค่ะ
ถึงจะอ้วนแล้วมันผิดตรงไหน ไอ้อ้วนแล้วมันผิดอะไร เธอจึงเปลี่ยนใจทำได้ไงคนดี
คนหลายค่ะพี่น้องคนหลาย บรรยากาศช่วงค่ำคืนในคอนสยามนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เขาจะมีจัดคอนเสิร์ตนะคะพี่น้อง เขายังเล่นน้ำกันอยู่ค่ะทุกคน
ยังไม่ไปไหนเลยเปียกแล้ว
อยู่ไอคอนสยามยังเล่นน้ำกันอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะพี่น้อง ไอคอนสยามยังเล่นน้ำกันอยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่คือไอคอนสยามนะคะ ยังเล่นน้ำกันอยู่เนาะค่ะ อ่ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็ยังเล่นน้ำกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ข้างนอกก็จะมีเสียงเพลงดนตรีเนาะค่ะเนาะ ม่วนหลายพี่น้องม่วนหลาย มันยังเล่นสงกรานต์กันอยู่เนาะค่ะทุกคน บรรยากาศดีดี มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะ โอ้ยหนูเลยหนูหน่อยน่ารักเลยโอ้ย <laughs> บรรยากาศค่ำคืนในไอคอนสยามด้วยค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะค่ะทุกคนเนาะ ยี่สิบเอ็ดแล้วยังเล่นน้ำกันอยู่เนาะค่ะ เขาจะเล่นกันถึงสิ้นเดือนเนาะค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมาเล่นก็มาเด้อค่ะไอคอนสยามเด้อจ้าพี่น้องยังเล่นน้ำม่วนซื่นเฮฮากันอยู่เด้อจ้า ม่วนหลายพี่น้อง
ฉันได้นะ ฉันไม่เคยหรอกถ้อยคำเธอบอกแล้วคำตอบใจฉัน เห็นฉันยิ้มสู้รู้แล้วว่าใจเหมือนกันใครแซวฉันไม่เคยหวั่นเป็นแค่นั้นฉันแค่ประหลาดใจ
ยังเล่นน้ำกันอยู่เด้อค่ะ
ใครเขาว่าฉันฉันไม่สนหรอก ถึงใครจะหลอกถึงใครจะหลอกเราแค่ไหนว่าฉันประหลาดว่าฉันปากเขาอะไรแต่เธอขอไม่ได้ไหมเดียวในใจอยากได้ชมฉัน อยากบอกให้รู้ผู้หญิงรู้ดีจิตใจ อยากนอนฉันเลยถูกตาต้องใจผู้ชายทั้งนั้นแต่อยากคนดีอยากสวยทั้งคราวผิวพรรณ
ก็หลายมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
อยากควงคู่กันกับเธอใช่ไหม ฉันทำได้นะ ฉันไม่เคย ฉันรอเธอบอกฉันรอเธอบอกรัก
เย่เย่เย่ม่วนพี่น้องม่วน
ฉัน จะเปิดใจเหมือนกันฉันชมแต่ฉันแค่ฉันเดียวทุกวันไม่มองที่ไหน
ไอคอนสยามเด้อค่ะเด้อยังเล่นน้ำกันม่วน ม่วนซื่นเฮฮาเด้อจ้า ใครอยากมาก็มาเล่นได้เด้อค่ะเพิ่นยังเล่น ยังเล่นโฮดน้ำกันอยู่นะคะ โอ้ยข่อยเปียก เพิ่นยังเล่นน้ำกันอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ใครอยากมาก็มาเล่นได้เด้อจ้าตอนนี้ก็ เล่นน้ำอาจจะจนถึงสิ้นเดือนก็ได้เนาะค่ะพี่น้องม่วนหลายพี่น้อง เบิ่งเขาเล่นน้ำเนาะค่ะม่วนหลาย
ฉันไม่เคย ฉันพร้อมบอกฉันพร้อมบอกรักฉัน ฉันมองเมื่อไรเธอจะเปิดใจเหมือนกันฉันชมแต่ฉันแค่ฉันเดียว
ม่วนพี่น้องเฮ็ดก็เจ้าเล่นนะม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
ฉันชมแต่ฉันแค่ฉัน ทุกวันฉันไม่เคยรัก
ขออนุญาตประกาศนะครับ สำหรับคุณแม่ปลานะครับ ลูกกัปตันตอนนี้รอคุณแม่อยู่ที่ เต็นท์สีขาวนะครับ ตรงบูธ TikTok นะครับ
ว้าว
สีฟ้าๆที่มีไฟตรงนั้นนะครับคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่ปลาสามารถไปพบกับ ลูกกัปตันได้นะครับ ที่เต็นท์สีขาวหลังบูธ TikTok นะครับ
คนหลายคักพี่น้องคนหลายคักมาเบิงมาชมนำกันเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่ไอคอนสยามค่ะยังเล่นน้ำกันนะคะ คนหลายๆพี่น้อง
ไอ้ฉันมันชอบที่ใจ ไม่ใช่